ครับพบกับตอนที่ สี่ แล้วนะครับ ก็คือ เราในตอนนี้เราจะมาใช้ตัวแปรแบบ array นะครับ ก็คือ ตัวแปรแบบ array ก็คือเราสามารถที่จะใช้ตัวแปรหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้หลายค่าได้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตอนที่เรา ทำงานนะครับกับ ตัวแปรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่เราได้เขียนกันมานะครับ ตัวแปรหนึ่งตัวเนี่ยสามารถที่จะเก็บค่าข้อมูลได้ทีละค่าถูกต้องไหมครับคราวนี้นะครับเราสามารถที่เก็บข้อมูลเนี่ยนะครับต่างๆได้หลายค่าด้วยกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรแบบ array นะครับ ตัวแปรแบบ array ก็จะมีหลายแบบนะครับ ผมจะพาใช้ตัวที่เราใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับ ที่จะเจอในโค้ด ต่อไปในอนาคตนะครับ ตัวแรกก็คือเขาเรียกว่าเป็น numeric array นะครับ ก็คือเป็น array ที่ อ้างอิงนะครับ โดยใช้อ้างอิงตัว index นะครับ โดยใช้ตัวเลขนะครับ โดยเริ่มต้นจากศูนย์เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะ ผมเปิด PHP มานะครับ แล้วก็เซฟเป็น array dot php นะครับ การประกาศตัวแปร array ครับ ก็เหมือนประกาศตัวแปรทั่วไปนั่นเองนะครับ เช่นผมเป็น ตัวแปรชื่อตั้งชื่อว่าเป็น ar แล้วกันนะครับหรือตัวแปร age เหมือนเดิมก็ได้อายุนะครับ แต่ว่าเราจะเก็บหลายอายุหน่อยนะครับ แล้วก็ กำหนดค่าให้นะครับกับตัวแปร ตัวนี้อายุตัวนี้นะครับ ก็เก็บค่าให้นะถ้าเป็นแบบ array เราก็ขึ้นต้นด้วย array นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่กำหนดค่าได้เลยนะครับเช่นอายุเท่าไหร่นะครับกำหนดได้กี่ค่าก็คั่นด้วยคอมมา อย่างนี้นะครับ สามารถที่คั่นได้แบบนี้ ก็คือเราสามารถ assign ค่านะครับ กำหนดค่าให้กับตัวแปรตัวนี้แค่ตัวเดียว แต่ว่าเห็นไหมฮะ ข้างในเนี่ยเราใช้คำว่า array นะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือมีได้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเก็บได้ทั้งสี่ค่านะครับ ถ้าอยากได้หลายค่าก็คอมมาไปนะครับ คราวนี้การใช้งานเนี่ยเราจะ echo แบบนี้ไม่ได้นะฮะ เช่นผมอยากอยากโชว์ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เลย ผมจะ echo แบบนี้ นะครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือเป็นการ echo แบบตัวแปรธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวแปร array นะครับ เราจะต้องอ้างอิงนะครับ โดยใช้ตัวเลขครับ โดยเริ่ม นะครับจากตำแหน่งของมันนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ ตำแหน่งของมันนะครับ ก็คือเลขศูนย์เริ่มต้นที่เลขศูนย์นะครับ อันนี้คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากได้ตัวเลข ยี่สิบ ผมก็ต้องเขียนแบบนี้ฮะ ก็คือขึ้นต้นด้วยชื่อตัวแปรก่อน นะครับอ่าแล้วใส่ก้ามปูนะครับ อ่า bracket นะฮะ ใส่ก้ามปูแล้ว ใส่ชื่อตำแหน่งมันเข้าไปนะครับ เราจำไม่ได้ฮะ ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งที่ศูนย์แค่นั้นเองนะครับ โอเค ผมเซฟแล้วลองรันดูนะครับ โอเค ผมแก้เป็น array dot php นะครับ PHP อ่ายี่สิบ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ โอเคนะครับ ถ้าผมอยาก ได้ นะครับอายุนะครับสี่สิบอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็ต้องนับเลยใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สองถูกต้องไหมครับผมก็ใส่ ตัวเลขสองเข้าไปนะครับเพื่ออ้างอ้างถึงนะครับเลขสี่สิบแค่นี้ นะครับเราก็จะได้ค่าสี่สิบออกมาแสดงแล้วนะครับ อันนี้คือเป็น array แบบที่หนึ่งนะครับก็คือเราจะ อ้างอิงตำแหน่งนะครับเขาเรียกว่า index นะครับโดยเริ่มต้นที่ศูนย์ โอเคนะครับ คราวนี้มาดู array อีกแบบที่สองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้นะครับการหมายเหตุหรือว่าการคอมเมนต์ใน PHP นะผมลืมบอกไปก็คือเราสามารถใช้ คำสั่ง slash นะครับสองตัวนะครับ double slash ได้นะครับตรงนี้ นะเพื่ออธิบายโค้ดของเราโดยที่ไม่กระทบนะครับกับการรันโค้ดของเรานะครับก็คือตัว compiler หรือ interpreter ก็จะข้ามบรรทัดนี้ไป นะครับตัวแรกนะฮะเขาเรียกว่าเป็น num นะครับ numeric นะฮะ numeric array นะครับตัวนี้ก็คืออ้างตามเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเค อ่ะผมขอ echo hr แล้วกันจะได้คั่นตัวนี้ไว้นะฮะ ตัวที่สองเขาเรียกว่าอันนี้เราจะเจอค่อนข้างบ่อยมากในอนาคตนะครับหรือ อ การติดต่อกับฐานข้อมูลอะไรต่างๆนะครับในอนาคตเนี่ยจะจะเจอมากก็คือตัว associative array ครับ associative array นะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อกี้เราอ้างโดยตัวเลขใช่ไหมครับก็คือ numeric ก็คือเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สามคราวนี้ถ้าเป็น associative array ก็คือ นะ เราก็จะอ้างจาก ตัวอักษร นะครับที่เรากำหนดขึ้นแต่ว่าการประกาศตัวแปร array ก็จะต่างกันไปนะครับมาดูนะฮะ เช่นผมบอกว่าเป็นอะไรนะฮะ เป็น student สมมตินะครับผมก็ประกาศตัวแปร array นะลองดูนะแบบ associative array นะครับ จริงๆข้างในก็จะเหมือนกันนะครับวงเล็บเปิดปิดไปเลยนะฮะส่วนข้างในเนี่ยก็คือจะมีการเป็น เอ่อเหมือนเป็นการตั้งชื่อขึ้นมานะครับแต่ว่าชื่อนั้นก็จะเป็น string นะครับ เช่นผมตั้งบอกว่าเป็นนายจอน นะครับแล้วก็ กำหนดค่านะครับเราก็กำหนดค่าให้กับ นายจอนนะครับเช่นผมอาจจะกำหนดค่าเป็นตัวเลขหรือกำหนดค่าเป็น ตัวหนังสือตัวอักษรก็แล้วแต่เรานะครับ สมมติผมเอาในตอนอายุยี่สิบเหมือนกันสมมตินะฮะอันนี้คือหนึ่งชุดนะครับ เราจะอ้างเลข ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ โดยใช้ จอห์นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะเอาสองคนพอนะมันยาว แล้วก็ assign ค่านะครับ อันนี้ใช้เครื่องหมาย arrow นะฮะ เป็นลูกศรนะครับ เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายมากกว่า สามสิบ นะครับ อันนี้คือสองค่านะฮะ สังเกตก็จะคั่นด้วยตัวเครื่องหมายคอมมา เวลาที่ผมจะใช้ใช่ไหมอ่าสมมติผมอยาก เอ๊ะนะครับ ได้ค่า ยี่สิบ เนี่ย อยากได้ค่า ยี่สิบ เนี่ยไปใช้งาน หรืออยากได้ สามสิบ อย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ไปอ้างแบบ ศูนย์ หนึ่ง ไม่ได้ละ ผมต้องอ้างโดยการใช้ string ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ก็ผมลอง echo ดู เช่นผมอยากได้ นะครับ อายุของนายจอห์นสมมตินะครับ ผมก็อ้างเลยฮะ student นะครับ แล้ว ใส่ตัว ก้ามปูเข้าไปเหมือนกันนะครับ แต่ข้างในนะฮะ ข้างในก็ต้องเป็น string ที่เราต้องการอ้าง นะครับ ก็คือต้อง match กันกับตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็อะไรฮะ semicolon ไปใช่ไหมฮะ ตรงนี้ ก็ ลองดูนะครับ run ดูนะฮะ อ่า โอเค ยี่สิบ นะครับ ถ้าเราอยากได้ของ Mary อ่า Mary อยากได้ สามสิบ มาแสดง เราก็ ได้ สามสิบ มาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน เพื่อให้คือตัวนี้เป็นเหมือนเป็น label นะครับ เป็น label นะครับ ให้เราอ้างถึงนะครับ แทนที่เราจะอ้างถึงเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราก็อ้างเป็น John Mary แทน ก็คือ มันก็จะดู ง่ายกว่าใช่ไหมฮะ ดูง่ายกว่า การอ้างตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประโยชน์การใช้งาน นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือการประกาศตัวแปร array แล้วก็การใช้งานในเบื้องต้นก่อน นะครับ อ่า ที่เราจะได้เห็นบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเป็น numeric array กับ associative array นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิป array ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ